ธรรมที่ทรงอบรมอย่างมากก่อนตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลายครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราได้อบรมทำให้มากแล้วซึ่งธรรมห้าอย่าง ธรรมห้าอย่างอะไรบ้าง ธรรมห้าอย่างคือ เราได้อบรมอิทธิบาทอันประกอบพร้อมด้วยธรรมเครื่องปรุงแต่ง มีสมาธิอาศัยฉันทะเป็นประธานกิจ มีวิริยะเป็นประธานกิจ มีจิตตะเป็นประธานกิจ มีวิมังสาเป็นประธานกิจ และความเพียรมีประมาณโดยยิ่งเป็นที่ห้า ภิกขุทั้งหลายเพราะความที่เราได้อบรมทำให้มากในธรรม มีความเพียรมีประมาณโดยยิ่งเป็นที่ห้า เราได้น้อมจิตไปเฉพาะต่อธรรมใดๆซึ่งควรทำให้แจ้งโดยปัญญาอันยิ่ง เพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วในธรรมนั้นๆเราได้ถึงแล้วซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายถ้าเราหวังว่าเราพึงมีอิทธิวิธีมีประการต่างๆผู้เดียวแปลงรูปเป็นหลายคน หลายคนเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้ง ทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบัง ไปได้ไม่ขัดข้องผ่านทะลุฝาทะลุกำแพงทะลุภูเขาดุดไปในอากาศว่างๆผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดินได้เหมือนในน้ำเดินได้เหนือน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีกทั้งที่ยังนั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ลูบคลำดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพมากอย่างนี้ได้ด้วยฝ่ามือ และแสดงอำนาจทางกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกได้ดังนี้ก็ตาม ในอิทธิวิธีนั้นๆเราก็ถึงแล้วซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายหรือถ้าเราหวังว่าเราพึงทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะหมดอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ดังนี้ก็ตาม ในวิชานั้นๆเราก็ถึงแล้วซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในขณะที่อายตนะยังมีอยู่